โอ้โหพี่น้องดูฮะ กล้วยไม้ของน้าเล็กฮะ ออกดอกสวยงามเลย เนี่ย ก็เป็นกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับ ขอนไม้หรือว่า กระดานไม้นะเนี่ยปลูกแบบนี้ ก็สามารถที่จะออกดอกให้ชมได้ ไม่ธรรมดานะใครที่ปลูกกล้วยไม้ ไม่ออกดอก ลองดูทำเหมือนน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมกล้วยไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับ ขอนไม้หรือว่าตาม กระดานหรืออะไรเงี้ยนะไม้กระดานเนี่ย นี่ฮะ เห็นไหม สวยงามนี่ หลังจากที่ ผูกเกาะอยู่กับต้นไม้แล้วไม่สวยนะหรือว่า มันเฉามันเหี่ยวเพราะว่า ได้รับน้ำไม่ดีนะน้าเล็กก็เลยเอามาผูกเกาะแบบ กับกระดานไม้นะแล้วแขวนแบบนี้ เนี่ยเราสังเกตรากของเขาฮะเนี่ยเดินดีมากๆเลย เนี่ยรากก็เกาะกับไม้กระดานละเนี่ย อันนี้เป็นไม้ไกมายูมินะ ส่วนตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เป็นกล้วยไม้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเอื้องโมกหรือเปล่าต้องรอดอกดูดอกนะ ส่วนเนี้ย นี่ก็กำลัง ออกรากเกาะ กับ กระดานนะเนี่ย สวยๆเนี่ยแตก ยอดแตกอะไรออกมาเนี่ยเดี๋ยวก็ออกดอกให้ชมนะ นี่ก็เหมือนกันนะเนี่ย สวยๆงามๆเลย ใครที่ปลูกกล้วยไม้ไม่ออกดอกเนี่ยลองหันมาเล่นกล้วยไม้ที่ชื่อว่าไมไกมายูมินะเป็นตระกูลแคทริยานะ ร้านคุณกิ๊กก็มีเยอะนะ มีแต่ว่ามัน ขายเป็นกอนะจะประมาณสักร้อยร้อยยี่สิบประมาณนั้นนะ นี่ สวยๆงามๆแบบนี้นะเล็กเกาะกับ อันนี้เป็นไม้หน้าสามนะ เนี่ยก็ รากก็เริ่มเดินเริ่มเกาะแล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่าที่น้าเล็กปลูกแล้วมันออกดอก อ่านี่ฮะนี่ ออกดอกสวยๆแล้วนี่ ข้างบนจาก เหลือแต่ ตอธรรมดานะตอนนี้เริ่มแตกใบขึ้นแล้วนะแตก ใบขึ้นเพียบแล้วนะเดี๋ยวก็จะ เต็มนะนะเดี๋ยวน้าเล็กจะซูมนิดหนึ่งนะโอ้ซูมไม่ได้ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็น แบบ สองหน้าถ่ายสองหน้าจะซูมไม่ได้นะก็ยื่นไปดูใกล้ๆกันแล้วกันเนี่ย ดอกประมาณ ห้าดอกนะสวยๆเลยเนี่ย สวยงามมาก สีชมพูอ่อนๆหวานๆเนี่ย นี่แหละเลี้ยงกล้วยไม้มีความสุขอย่างนี้แหละพอเขาออกดอกเราเราก็มีความสุข มีที่เลี้ยงในกระถางก็มีนะก็รอออกดอกกัน เดี๋ยวจะซูมดูดอกให้ดูใกล้ๆอ่ะแบบ ถ่ายแบบหน้าเดียว
นี่ เป็นไงฮะ สวยไหม กลีบสีชมพูสวยๆนะ ปากสีชมพูเข้มมีลายจุด นะ ออกแดงเข้มซะด้วยซ้ำนะ ประมาณห้าดอกนะ สวยมากๆเลย คอยดูเรื่อยๆฮะน้าเล็กปลูกนี่เดี๋ยวมันก็จะมีออกดอกเรื่อยๆนะเพราะว่าต้นที่แทงออกมาเป็นต้นอ่อนใหม่นะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีดอกให้ชม ทุกช่อนะ ทุกต้นนะ ถ้าเราเลี้ยงแบบสมบูรณ์นะ คิดว่าน้าเล็กให้ปุ๋ยให้อะไรด้วยแล้วก็ รดน้ำอยู่บ่อยๆคิดว่าไม่ไม่น่ามีปัญหานะ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชมกล้วยไม้ของน้าเล็ก ที่ชื่อว่าไมไกมายูมินะที่เลี้ยงไว้แบบ ไม่ใช่แบบธรรมชาติก็คือแบบ เกาะ กระดานไม้นะ แล้วสามารถที่จะออกดอกให้ชมแบบนี้สวยๆงามๆแบบนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ